พาไปชมรถ Fiat 500 รุ่นพิเศษครับ Tributo Trepiuno นะครับฉลองครบรอบ 20 ปีที่ไม่เปลี่ยนรูปทรงเลยใช้ทรงเดิมมา 20 ปีเต็ม
ถ้าบอกว่าไม่เปลี่ยนรูปทรงเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปดูจังหวัดนนท์นะ
ทำไมฮะ
เฟียสนะมีเฟียสรถเฟียส
Fiat ไหนฮะ
เฟียสเนี่ยอย่างเงี้ยทรงคล้ายๆกันเลย
Fiat 131
เฟียสเฟียสทรงนี้เลยฮะเฟียส500เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีจังหวัดนนท์มีทรงเนี้ยที่ใช้เป็นซอยจังหวัดนนท์เรียกซอยรถเฟียสจะมีรถรับส่งให้เช่ามีฮะแต่ปัจจุบันเห
จริงเหรอ แล้วมีรุ่นนี้ป่ะ
ลือไม่เยอะแล้วคือหน้าตาคล้ายๆแต่เป็นรถแบบเปิดประทุน นะ
คุณผู้ชมรู้จักดี Fiat 500 นะฮะตัวแรกนี่เปิดตัวกันประมาณปี
ครับ ครับ
2004 นะฮะรุ่นคือดีไซน์ของ Fiat 500 ตัวนี้นะฮะในอิตาลีเนี่ยเขาจะตั้งชื่อว่ามันคือดีไซน์แนวคิดที่ชื่อว่า
ครับ
Trepiuno
อือฮึ
นะ Trepiuno นะฮะ
ครับ
ทีนี้ทรงนี้มันได้รับความนิยมมากแล้วก็เป็นทรงคลาสสิก
ครับ
อยู่มาตั้งแต่ 2004 จนมาปีนี้ 2024 แล้ว
อ่าฮะ
นะครับทางบริษัท Stellantis Heritage
ครับ
ก็จะสร้าง Fiat 500 รุ่น Limited Edition โดยเติมคำเข้าไปคำข้างหน้าชื่อรุ่นเข้าไปอีกคำหนึ่ง
อืม ครับ
ชื่อว่า Tributo Trepiuno ก็คือเป็นการสดุดี Trepiuno ครบรอบ 20 ปี
อ่าครับ
จะมีรถสักกี่รุ่นในโลกนี้ที่สามารถทรงเดิม 20 ปีได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนทรง
คือจะบอกว่าทรงเดิมต้องให้ขยายความมาว่าทรงเดิมโดยไม่เปลี่ยนทรงอ่ะ
ฮะ
คือถ้าทรงหน้าทรงเดิมเนี่ย
ครับ
มินิก็เป็นรถทรงเดิม อ่ะ
แต่มันมี
มิ
detail เปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยน
แต่มันก็เปลี่ยนนะใช่ครับแต่เจ้าเฟียส500เนี่ย เกือบจะเรียกว่าตัวถังเดิม
เรียกว่าทรงเดิมเลยได้
20 ปีก็ต้องว่าอย่างนั้นนะ
เปลี่ยนเล็กน้อยเปลี่ยนแบบน้อยมากๆนะฮะ
คือ คือผมนั่งดูการเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกระจกมองข้างเปลี่ยนกระจังหน้าหน่อยนึง
<laughs> อ้าว มันบ่งบอกถึงความคลาสสิกในการออกแบบและความนิยม
ครับ ครับ
สามารถอยู่มาได้ถึง 20 ปีโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนรูปทรงอะไรเยอะ
เคยสัมผัสครั้งหนึ่งเมื่อสมัย
ใช่ไหมฮะ
grey market นำเข้ามาขายอยู่ยุคหนึ่งเคยขับอยู่ลอง
ฮะใช่ฮะ
test อยู่ครั้งหนึ่งครับ
ฮะนะฮะดีไหมขับดีนะ
หน้าตาเหมือนเดิมเด๊ะเลย ก็
เวลาเราไปเดินไอ้พวกร้านขายของแต่งอ่ะมันจะมีชุดแต่งแบบพวก
Abarth
อาบาร์
นั่นอันคือสัญลักษณ์แต่งของเฟียสฮะเหมือนเบนซ์มี
ใช่
AMG BM มี M ฮะเฟียสก็มี
อย่างนั้นแหละ
Abarth
นี่
นะฮะ
นะฮะ ทีนี้รุ่นนี้เนี่ยความนิยมมากนะครับในอิตาลีก็เลยออกมาจะมีรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ
ครับ ครับ
20 ปี
ครับ
ซึ่งก็เขาบอกว่าสีก็เป็นสีพิเศษด้วยนะ
ครับ
สีขาวพิเศษ โทษนะฮะผมเคยเห็น Fiat 500 สีขาวเนี่ยนะฮะเยอะแยะเลย
ก็มันสีนี้แหละ
<laughs> สีขาวพิเศษตรงไหน
คือสีที่ grey market นำเข้ามาขาย500เนี่ยตั้งแต่ผมรู้จักมาในช่วง20 ปีเนี่ย
ครับ
ก็สีขาวทั้งนั้นนะครับ
ก็สีขาวครับ
คันที่ผมเคยขับก็สีขาว
แล้วมันพิเศษตรงไหนครับสีขาว ผมก็ไม่เข้าใจ
อ๋อมันเหลื่อมมุกนิดนึงดูจากในรูปว่า
อ๋อขาวมุกนิดนึง
มุกสีมุกนี่อาจจะขาวมากกว่าเดิมเป็นมุกหน่อยนึงฮะ
ยอมก็ได้ยอมก็ได้
นะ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 
<laughs> ยังไม่บอกราคาว่ารุ่นนี้จะมาแบบว่า
ครับ ครับ
ราคาพิเศษแค่ไหน
ครับ
นะฮะแต่ผมอยากจะให้จับตาดู
ครับ
ถ้าคุณบอกว่า Fiat 500 อยู่ได้ 20 ปีโดยรูปทรงนี้เฮ้ยคอนโซลสวย
ครับ ผมจะให้ดูคอนโซลเนี่ยนะ
คอนโซลนี้มีรูปวาดด้วย
มีวาดลายด้วยอ่ะ <laughs> ดูคอนโซลเนี่ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
<laughs> ไม่ธรรมดามีเขียนตัวหนังสือนะเป็นวาดลายเหมือนเขียนเหมือนเราวาดบนบอร์ดอะ
ลายสเก็ต
ลายสเก็ตบนบอร์ดอะ
การออกแบบรถรุ่นนี้ เฮ้ยนี่มันคือทฤษฎีการออกแบบ
เนี่ยภายใน
Trepiuno
นะฮะ
นะฮะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งทรงนี้แต่เมื่อกี้ผมกำลังจะบอกว่าให้คุณจับตาดูรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ
เกียร์ธรรมดาด้วยอิตาลีแท้จริง ครับ ครับ
อีกไม่กี่ปีเขาจะ tribute แบบนี้ได้เลย
ยังไงครับ
เพราะว่าเขาก็อยู่ทรงนี้มานานหลายปีแล้ว
ครับ
นั่นก็คือ Mazda 2 นั่นเอง
ใจเย็นเขา
อีกไม่กี่ปีเราจะมี Mazda 2 Tributo
คือตอนนี้นับได้ก็น่าจะเกือบ 10แล้ว
<laughs>
คือแต่ปีที่แล้วเขาเรียกมี minor ครั้งใหญ่
เขาปรับกระกิวหน้านิดหนึ่ง
ไอ้ทั้งหมดอะล้อสีรวมหมดอะผมนับได้70กว่าโมเดลอะ
โอ้โห
คือเป็นการทำมาด้าสองให้คุณสามารถเลือกแบบ custom ไหม
เรียกว่าโรงงานปวดหัว
<laughs> คือเลือกกันยังไง
จะทำยังไง
70โมเดลอะไรอย่างเงี้ย
จะทำสต็อกออกมาขายรอลูกค้าสั่งก่อนไหมเผื่อมันสั่งสีไม่ตรง
มีหลายอย่างให้เลือกกระจังหน้าลายเอ่ยล้อแม็กโอเยอะอะ
ใช่ไหมฮะ
และพรีเซนเตอร์น่ารักด้วย KOL ตอนนั้นเชิญมา
โอ้ยไม่ต้องห่วงเชื่อได้เลยอีกไม่กี่ปีคุณเจอแน่นอน Mazda 2 Tributo
เดี๋ยวไปเกี่ยวกับเขาได้ยังไง
นึกถึง